สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆสวยเติบครับวันนี้ลองสิลองไปยาม ลียามม่องยาม ยามลียามต้อนครับพี่น้อง กับพ่อแพง สวยเติบแล้วครับพี่น้อง ผลไม้เก้าหมองเก้าผลละครับลำห้วยผลละครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนนี่ ฝนตกแต่เก้าฝนตกนี่ว่ามันบ่ผ่าแล้วครับหมานเติบ ตอนอยากได้น้ำบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหลุดลวดกันแท้ครับ ไม่ยังพออัด โอ้อัดไว้สักก่อน
แต่
ครับเอาแซ่ไว้มันแซ่ไว้เฟี้ยงให้มันเน่า ครับเป็นปุ๋ย ธรรมชาตินี่แหละครับมันงามหลาย
ทำไมต้นมีหนามเนาะ
ครับมันมีน้ำกับค้างไว้ครับ แต่มันหลายกับเป้งออก นั่นครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ น้ำเต็มให้หน้าอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตะลิตนตะพวกไอ้เพิ่นตากกำลังตากเขาครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ช่วงเดือนนี้กำลังตากเขาเลยครับเกี่ยวเขาแล้วก็ขึ้นตากบ่ได้ตากครับพี่น้องดำปื้อปื้ออยู่ก็มี เม็ดเขาหั่น ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับไม้แรกของเฮา ลี มันลีคือมันลีก็พ่อลุง <laughs> ย่านมันลีเฮาเด้อนี่เด้อ <laughs> หัวอีกแล้วมันบ่ว่าแม่ จีแล้วว่านหัวอีกแล้วหัวอยู่มัดปีพี่น้อง อัดอยู่มัดปี ปุ้ยคือเต้นดงเดงดงเดงคือเห็นเต้นอยู่ว่ามันมีตัวเดียวเท่าตัวมันเต้นนั่นบ่อันนี้พี่น้อง เบิ่งเอาครับ <laughs> ล้วนน้ำกันครับพี่น้องเต้นคือดอก ก็สิมีแหน่อยู่แหละครับแต่ว่าก็สิหลายคือบ่หลายบ่ฮู้จักเด้อครับยกขึ้นเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง ผมก็ว่ามันส่งคืออยู่เด้อล่ะ ครับ อันเด้เรียนมาแล้ว2ตัวนั่นเด้3 4 5โอ้มีแต่ปลาคอเด้ครับพี่น้องมื้อนี้ สร้างรุ่นบิ๊กจิ๋วครับคือเก่า ตัวบ่ใหญ่หรอกครับนั่น บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋วเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับ นั่นครับ งามบ่พี่น้องพูดล่ะ งามบ่พี่น้อง นั่น มีแต่รุ่นนี้แหละครับปลาก็ได้เอา เมียนครับเฮาบัดนี้ ใช้ดูพ่อแม่ เอาโค้งเบิ่งดูครับ โอ้ยตัวซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวซ้ำเคยตัวเคยเห็นแหละครับบ่ได้อ้างยากหรอก เห็นว่าพ่อใหญ่ผาดกับพ่อใหญ่เพียงมายามลีละแม่นล่ะบ่ต้องไปเลี้ยงว่าสิได้ตัวใหญ่หรอกครับพี่น้องไซเดิมมาแล้ววางสิเด้อครับ <laughs> ยาม10เที่ยก็ได้ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่าป่ามีตัวซ้ำนี่ครับพี่น้อง น้ำมาล่ะ ครับไปต่อครับพี่น้อง หมายเก่าหมายเดิมเฮาล่ะ <coughs> เป็นตรงครับเป็นต้อนบัดนี้ แสงตะเวนกำลังแง่ตา มันก็สิว่านห้ามให้ปลาซะก่อนครับ ปลาธรรมชาติอยู่หนองสาน เท่าบ่มีสิเฮือพ่อลุง
ว่า โอ้ย
แต่ก็ปีกายเฮามาเอานี่ตัวละยามนี่เนาะ
เอานี่แหละ
แต่อันฝนมันมั่งบ่แม่นยามมันที่ล่ะครับ โอ้ยอันนี้ก็ บ่เอาผ้าอันนั้นมาปกแน่เนาะห้ามไหมครับขึ้นราขึ้นนั่นหมดละ ครับ ยังอีก3อันนี่ครับพี่น้อง3อันหรือ4อันนี่แหละครับ จำบ่ได้จนวินอย่ามือใดก็ได้ มือใดบ่สิหลงทางขึ้นไม่เฮียน หลงฮอดตรงฮอดตอนเจ้าของนั่นล่ะพี่น้องจักว่าอยู่เกียใดอยู่ ยามไปยามมาหลงฮอดทางเมียบ้านพี่น้อง <laughs> เบิ่งเขาพี่น้องเมียบดีบ่เมียบเรียบเสียบอยู่จังมันเพิ่นขี้ข้าน <laughs> ถือฝนมาเมียบเอ็นเลียดเลยพี่น้อง <laughs> ใครอยู่มันเป็นห่วงเป็นนั่นแหละครับ แต่ก็บ่ดีคือเก่าครับเพิ่นน้ำครับ น้ำเต็มอยู่นี่ ได้เป้งน้ำออกแล้วครับตานี่ ก่อนสิเกี่ยวข้าสันดำหมด เป็นไงพ่อ คือมีกิริปางกูจีฟังทำแต่พ่อ ฮะ
มันจะกับอีปูเห็นอีปูตัวหนึ่ง
โอ้ยอีปูก็เอานั่นละแนวแซ่บครับ เดี๋ยวพาเข้ามามัดหัวกินตัวมันมันหลายปูย่ำนี่ครับพี่น้อง
หอยก็มี
เพราะว่ามันมันเลยครับมันวิ่นต้องเอาพาเข้ามามัดหัวไว้ ย่ำกิน <laughs> มันสิลม <laughs> โอ้ยหลายตัวอยู่สะพอน อีปูเขาไหม
หอยก็มี
หอยก็มีอยู่ป่ะ อันนี้บ่แม่นหอยไทยเด้อครับหอยต่างประเทศแม่นตัวเชอรี่เนาะ <laughs> บ่แม่นซื้อไทยเด้อนั่น <laughs> กันหอยจูบหอยไทยแท้ครับ ครับ หอยต่างประเทศก็มีพี่น้องพอแพงว่า นั่นเด้ก็ยังมียังมาอยู่นั่นเด้เพราะอะไรอยู่ครับหลายอันหลายหม่องหลายบ่อนเอา เก็บเล็กผสมหน่อยก็ได้ทนตัวพี่น้อง ครับฝนตกใส่มือขึ้นน้ำเสาะครับพี่น้องอัดไปจักหน่อยฮะเทียมันลวงมันเลยฮะเทียมันมาอีก มันสิขาด เบิ่งเขาครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆคือจะงามดีครับแต่ว่าบ่ปานใดเด้อครับพี่น้องเขาปีนี้เด้อเบิ่งห่วงเขาเอารถครับ ครับ ปกติธรรมดานี่ห้วย ว่ามันโอนตนเอ็นเตียนอยู่พุ่นแหล้ว
ปีนี้ก็อ่อนตอนอ่อนแอน
ปีนี้เป็นอ้อนตอนแอนแตนเป็นคอรอแคเรียเป็นอ่องปองแองเปียงพี่น้อง <laughs> แต่ก็สวดสวดอยู่ ครับมาหอดอันที่สามครับพี่น้อง โอ้ย เปียกเอเล่เลยครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ ฝนตกกระตกบ่เลิกบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมันจะเรียกตวนเพิ่น บ่คืออยู่บ่พ่อลุง ฮะ
นี่คือขาดนี่ อย่างบ่
ว่ามันขาดแต่
นี่มันขาด
ตัวนั้นก็ขาดโอ้ตัวทั้งเทิงขาดบ่เป็นหยังหรอก หรือแม่นอีหยังกัดมันหนูบ่ นี่บ่หนูไหม
งูเขาบ่ได้
ฮะ
ปลาไหลมีเจ็ดเขาบ่ได้หมุนออก
งู ย่านแม่นอยู่
เรื่องหอยคือเก่า
หอยก็เอาครับปูก็เอาหอยก็เอาแนวกินหมดแหละครับ บ่มีแนวถิ่มจักอันเด้อครับมาทงมาทามาให้มาหน้านี่ครับ
มันยุ่งมันคือบ่เอาจัง
<laughs>
ยุ่งแนวกินกัน
กินเฮานั่นแหละครับ <laughs> เฮาบ่ได้กินมันไปแล้ว นะครับ
มีแต่หอย
มันก็หอยก็เอาครับหอยเชอรี่ เอาไปลวกลวกแล้วแกะเอาหัวออกดีๆซะครับพี่น้อง ต้มลวกดีๆซะแล้วโอ้ยใส่ตำซั่วครับพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายตำบักหุ่งผู้ใดมัก เหลืออีก2 อันนะครับพี่น้อง ไปนำกันเรื่อยๆครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งเพิ่นๆไปนำครับ ป่ามันก็มีซ้ำนี่เสียให้มันก็นี่ก็คือสิบ่คือดอกครับปีนี้ครับเอาอยู่หม่องใดก็บ่คือครับ อันนี้คือ หาอยู่หากินอีหลีครับบ่ได้สร้างภาพเด้ครับนี่ ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้อง ได้ปลาคอน้อยตัวเดียวหรือว่าได้ปูตัวเดียวก็ถ่ายคือเก่าครับพี่น้อง ลงคือเก่าอันนี้คือนำเสนอการหาอยู่หากินอีหลีอีหลอเด้ครับ
หยัง
อันนี้คือไม้มองห้องเคยได้เด้ครับพี่น้องมองเคยได้ปลาดุกน้อยหลายหลายนั่นไหมครับเบิ่งมื้อนี้กันนะเมื่อคืนฝนก็ตกอยู่ครับ มันสิเป็นจังได ถ้าบ่ลงก็แสดงว่าปลาเมดเท่านั้นแหละครับ มันก็เมดเป็นเด้ครับ ครับ มาเบิ่งมาลุ้นกันครับ
หมามันเก็บไปจ้ะ
คิดว่าได้ครับนี่คิดว่าได้ครับพี่น้องแต่เก่าบ่เคยพลาดครับพี่น้อง คือบ่พอแพง
เห็น
โอ้ติ
แม่นอยู่
มันก็บ่เต้นแห้งแล้วเนาะครับพี่น้อง
กับปู
มันปลาดุกน้อยครับแต่ว่าปูมีอยู่ครับ มื้อนี้สงสัยสิได้อ้อมปูเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ อ้อมปูโอ้ เหมือนเดิมครับพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับพี่น้องพุ่นล่ะ แตกยัวๆอยู่ครับ เทลงแล้วครับงูมันก็สิไปพ่องูแล้วฮะเทียนมี
เขาไปฟัดตัว
ครับ เบิ่งครับพี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ บ่แม่นธรรมดาแล้วครับพี่น้องในหลายคักมื้อนี้ก็ได้ ปลาดุกรุ่นใส่เก่า บิ๊กจิ๋วนะครับพูดแล้วครับเทั้งปูกระไรครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ พูดแล้วครับ พูด โอ้พูดแล้วครับ หลาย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 ครับ ปลาดุกน้อยรุ่นเก่านั่นแหละโอ้ไห้นี่คือมีแต่ปลาดุกแท้พ่อ
ขึ้นมาลงมาถึงนะ
โอ้ลงมาจะเทิงๆบนเนาะครับมันไปไข่อยู่บนเนาะ ปลาดุก โอ้งามครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อันสุดท้ายเด้อครับนี่ หมเก่าหมองเก่าแหละครับ บ่เคยถือบ่เคยได้หยังนำเขาจักเทียครับหม่องนี้ <laughs> หังใส่ไว้ซื่อๆถ้าเทียยามมันถือครับพี่น้อง
เอาหอย
ถือหอยก็เอาหอยครับ สงสัยก็สิมีแต่หอยแหละเบิ่งส่งกับปูนั่นแหละเบิ่งส่งหมดหมานเพิ่น มีเท่านั้นผมว่า
เจ้าหอย
นั่นล่ะ
หอยสวด
มาเอาบักหอยเด้อพี่น้องสั่งสวดสวดอยู่ครับพุ่นล่ะ
หอยกับปู
หอยกับปูหอยเชอรี่แต่ว่าปูนี่สุดยอดเลยครับ มัน กลัวกิน แล้วจ้ำกระดองมันคือพ่อเฒ่าจ้ำป้อนตั้งแต่น้อยเห็นไหมครับคือแซ่บแซ่บแต่เด้ มันเดี๋ยวได้แซ่บจะได้ย่ำนี่จี้ปั้นเขาจี้ซะแล้วยามมื้อเช้าหนาวๆจังซี่ครับพี่น้อง โอ้ย
เคยกินนี่สิ
หาเว้าเนาะ เคยอยู่เห็นว่าก็หลาย <laughs> บ่แม่นเห็นแล้วมาเว้าได้กินคักๆล่ะ <laughs> จำดวงปูก็ได้ <laughs> บ่ได้แต่ง <laughs> เป็นเว้าเปียเว้าเป็นดอก <laughs> ใส่ดูว่ามาพี่น้องเขาเบิ่งกันดูมาปวดแท้
มีแต่หอยบัด
นั่นละแนวมักพญาพาดมักหลายหอยเนี่ยหน่วยใหญ่ๆข้างมัก เฮ้
หอยนั่นบ่ปานใด
นี่หอยหน่วยใหญ่ๆโอ้ซ้ำเนี่ย
หอยขวดนี่บ่มักปานใดแต่หอยนี่มัก
<laughs> เบิ่งกล้ามปูครับพี่น้องล่ะโอ้ยคักแล้วโพดแล้วโพดแล้วกล้ามปูไง นะครับ ปลาก็ได้ปูก็ได้หอยก็ได้โอ้ยมีสุแนวได้ครับพี่น้องเอ้ยหมานแท้แล้วมื้อนี้ครับหมานคักหมานแท้ พอแล้วเนาะพ่อลุงเนาะ พอแล้วพอแล้ว สวยมากจังหน่อยแล้วง่ายหรอครับพี่น้อง <laughs> ตะเวียนขึ้น
บ่พอแล้วยังเบิดอ่ะ
<laughs> หมดแล้ว <laughs> กวนพ่อพี่น้องพ่อเพียงครับ <laughs> ครับบัดนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องเฮาเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับ